นทีทานผู้ฟังผู้ชมทีคารพหักก็กลับมาพบกันอีกเ้นเคยกับทิดชวนบุลนเลในรายการเรานิทานซึ่งพวกเขาก็จะได้มีนิทานเกี่ยวกับเชียงเมียงมาเล่าให้เป็นความสุขสันทัน s ากันเพื่อให้อารมณ์ดีมีชีวิตชีวาเพราะรายการเรานิทานเชียงเมียงนี่ก็เป็นนิทานตลกเฮฮากันในี่ยหนึ่งเน,นึะพี่น้องเราฉะนั้นถ่านหมักคลิปใดหมักตอนใดอย่าลืมซับสไครให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาอย่าลืมสวยกดปุ่มซับสไคร เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆเติมอีกนะพี่น้องเนาะขอขอบคุกข,ขอบใจทานที่ให้เกียรติติดตามมาฟังกันมาฟังนิทานกันเลยมาในทองเหลืองสวิเศษตั้งแต่กี้แต่ก่อนนานมายังมีเพียขี่ทีผู้หนึ่งเพียนี่แม่นวยตำแหน่งใหญ่เติบได้อ่าห้จักแต่อยากได้ไอเพียนี่ก็อืม สวยใสอำนาจวาดชนาแล้วความเป็นเพียหันจนว่า้ังมีดีได้มีทสา,าทาสีหับไส้บาขาดมีผู้หับไสเห็นไหมย้อนความถุกยากงโง่จ้าขาดความสามารถของบางครอบครัควรในบ้านแห่งนั้นที่เป็นลูกหนี้ของเพียผู้นั้นแหละได้เหตให้ดอกเบีย้ยเพิ่มขึ้นกลายเป็นต้นยืมวันสันสอนๆกลายเป็นต้นยืม ต้นยืมเศร้าสมมติว่าดอกเบีย้ยคูณขึ้นจนกลายเป็นกลายอยากยืมเศร้ากายเศร้านะวัชรศักกลายเป็นต้นยืมยาง่าต้นยืมและทางนี้ก็เป็นผลเนื่องมาจากพาษีซักดีนานั่นเองอยู่มาเมื่อหนึ่งมีสายต่างถิ่นเข้ามาบ้านแห่งนี้ได้ขอแวนเซาที่เืินของเพียคนนั้นเพียขีธีตามสายตาของทานเพียเห็นว่าสายนมคนนั้น,นเป็นคนมีเงิน ทานเพียจึงได้อนุญ,ญาตให้เซาเฮือนน้ำตามความขอห้องเอออัน,น่ะพอเพียเอ้ยก็ขอเซาเฮือนเซาซ่านน้ำในตีมาเต็กไตเตต่ำขอให้อยู่น้ำในทอนบ่มีบนไปเถือ่อทางไอเพียเห็นไวมีฐานะเนี่ยคือว่ามีเงินมีคำเลยว่าคนเออคนทางไตมาทางเนื้อเขาก็หับชูแท้พักเซาอีป,ปินยังตามสมบายเด้อท่า พอฮอดแรงมาสายแป๊กหน้าคนนั้นก็ได้เอาเงินเอาเงินคำจำนวนหนึ่งนี่แล้วให้คนไส้ของเพียเพื่อไปซื้ออาหารการกินสลหรับคาบเข่าแรงนั้นเอานางเงยเอาเงินนี่ไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาเนี่ยอยู่น้ำเพลนเนี่เขาก็กินของเพลหลากบอเป,ป,นปน็นไะไว่าฉันซอ นางน่นก็ไปแล้วภายลังกินข้าวกินแรงเรียบร้อยแล้วก็ได้ทักทายป่าใสกันระวางวเจ้าเฮือนและก็แขกซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศอันดีมีความหักแพงและเป็นกันเองคุณเพียจึงหับหู้ได้ว่าชายหนุ่มคนนั้นหาโกมาแต่เฮียนวิสาอาคมจากพระอาจารย์พวมจะกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนย้อนเส้นทางยืดยาวไกลจึงได้ขอพักเสานำทานเพียจักคืนสองคืน แล้วก็จะซืบต่อเดินทางลมกันไปดึกพอสมควรชาวบ้านก็นอนรับได้แล้วความเงียบสงัดก็เข้ามาแทนทีแต่ก็ยังได้ยินเสียงครับเสียงปีแคนของคนหนุ่มเอลสาวอยู่เสียงแคนเคยฟังตอนนี้ไปดังอยู่ทางบันไยเงีๆๆ้ยวเงี้ยวเงี้ยวแหละเสียงแคนเกวกอมสาวแหละอื ยหนุ่มจึงยับเข้าไปใกล้ๆทานเพียแล้วถามขึน้นคอยว่า <c oughs> อันน่ะทานเลยยุดแถบนี่ใกล้ๆบ้านเฮานี่กขมีบอบอลเค็ดบอลยำอยู่บ่เขาหน่อยว <c oughs> <c oughs> ่าซะสัเอย้ยันวิสามาหมัดมดไว้เนะาะถามหาบอลเค็ดบอยลยำใช่แล้วทานเพียเสียทีกิตี้ก็ตอบขึนนั่นเนี่ยห่วยมันก็มีแท้นั่นแล้วอย่างน้อยก็มีมะเฮสักหลักเมืองเลยเนาะ จึงจะเป็นบ้านเป็นเมืองใดนะ่ะมันก็มีเราเว้ยเนาะว่าจังนี่ทางไอ้ชายหนุ่มจังสันแล้วบอกขึ้นเนาะว่าจังสั้น็ดีแล้วเด้ชนะชายหนุ่มเอ่ยขึ้นนะี่จากความว่าของสายหนุ่มนั้นมันได้เหตให้ทานเพียเกิดมีปัญหาเออขึ้นเพิ่มทันทีจึงถามชายหนุ่มวา่าอ้าวเป็นยังจึงว่าดีแล้วแล่เจ้าท่ามีย่องเทา้าสายหนุ่มก็ว้าขึ้นเนาะโอ้ยเหลืองนี่ว่าให้ฟังไอไปฟังไร ถือว่านี่เมนเหลืองหลับสุดหยอดเลยย่ nh อนเหตุว่ามันเป็นวิธีเดียวที่เหตุให้ข้น้อยนี่พอมีเงินไซเงินซอยสะนะวาเมื่อว่าถึงเรื่องเงินได้บานนี้ทานเพียผู้มีความขี้หลักมักไดเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความสนใจขึ้นจึงถามไหนุมตื่มีกว่าห่วยโอ้แต่สอคนนี่ก็บรยบัย้บยหนมก็ตอบว่า ก็ได้ขอเพียงแต่ให้หักษาความดับแ่แท้กระทั่งว่าหอดเมียหอดลูกก็บผให้หูได้ขาน่อยท่านเพียก็หักปากแล้วกว็ให้สัญญาตามชายหนุ่มวานั้นเออเออก็อ็ปยังโอ้ยลูกเมียหบ่บุษนน้ำเข้าบุษนเจอดนุ่มห่าหรอกวาซั่นชายหนุ่มก็ดจิ๊ว่ะอ่ะขน้อยบอกแต่ท่านนี่ได้คนเดียวได้นน่ เขาอยานเรื่องนี่ไปหอดผู้หูผู้หายไอ้โจนขหน่อยแล้วเอาแล้วเขาจะปองญาติเอาของดีวิเศษของขนอยไปวา้าสันเดเพียรฮ้อนใจยากหู้จึงถามขึ้นเ,อ,เออมันเม็นย่องเทละ่ะอวิเศษ,ว,เศษวิโช่ซำเดอนหรอเออให้บึงหนิไหมวา้าชายนุ่งก็ไข่หอพกเดินทางแล้วเอาใส่ไม้ไผ่นน้อยคาแขนออกมาแลา้วก็็ว่าว่ะนี่เดียวนี่เด้ มันไส้วิเศษได้นี่ที่ขน้อยญอาติมันเชียไปจากขน้อยนี่นะไส้นี่ขน้อยได้มาจากพระอาจารย์ของขน้อยให้ให้มาได้นีต่ตอลอดระยี้เดินทางนี่ขน้อยก็เอาใส่ใส้ในี่ได้จึงมีเงินมีข่้มใส่ใจ่ายค่าอยู่ค่ากินตามควบตกงกันเขานเพียเษฐีถามตออ่อไปว่าเออเจ้าเอามันไปเหตุใดเราขวาวาจวากฉนันสายหนึ่งก็ตอบตทันทีรอดว่า ก็เอาไปก็ามันไปใส่เอาเงินเอาข้ามจากบอลเค็ดบอลยำมาแล้วเอ้ขะวน่อยว่าจะเนี่ยเอามันไปใส่บอลเค็ดบอลยำทานเพียเสือเดบเสือเดได้บาทนี่ก็ได้แตงเงือกหัวและก็เวาออกมากก็โโอวิเษเทบรอแมนห้าเรื่องหมดตัวอ布拉จากนั้นใยหนุ่งก็เวาต่อไปวาโอ้ยขาหน่อยบอสิวา่าสอกคว่ำขาหน่อยขอคว่ำกรุณ่าน้ำทาน ให้พาเขาหน่อยไปบอนเคสบอนย่ำที่ทานว่านันทอนเพื่อมืออื่นซิมีเงินใส่ได้เขาหน่อยว่าใช่ไหมไายนี่เน้นเข้าไปอีกว่าแล้วทั้งสองก็ลงเฮือนไปยังต้นไฮไ่ที่มีหออยู่หัวบ้านซึ่งเป็นบอนคนทั้งหลายหูจักและเขาหลกย่ำเก่งเมื่อฮอดบอนดังกล่าวยซนุ่มก็จกเอาเงินหางหนึ่งอันใส่ลงไปในใส่นั่นนะจกเอาเงินหางหนึ่งใส่ไปในใส่ แล้วก็วางไว้ในโกนเง่ากกไ้หนหลังจากนั้นทั้งสองก็พากันกลับพากันกลับเมื่อเหือนพ้อมทั้งหนัดกันว่าเมื่ออื่นแต่เด็กๆจะพากันไปยามไซที่นั่นเสียงไก่ขันกกกอผสมกับเสียงคกเข่าคกทำอกกกตกได้เป็นสัญญาณให้ทานเพียลุกขึ้นมาปุ๊กเอาส้ายหนุม่มแล้วก็พร้อมกันออกไปหาต้น ให้ไนบอนที่ใส่ใส่ไว้นั้นพอไปหอดไซนุ่มก็ได้ให้ทานเพียเป็นผู้จับเอาไซขึ้นมาพิสูจน์เบึง่งทานเพียก็เห็นว่าอยู่ในไซนั้นมีเงินหางสองอันปรากฏการนั้นได้เอ็ดเป็นความเชื่อให้แก่ทานเพียเศรษทีอย่างใหญ่เงินหางหนึ่งที่ได้จากไซนั้นจึงเป็นคาคาบเข้าอันุดมสมบูรณ์สำหรับมือนั้น คืนที่สองต่อมาหลังจากกินข้าวแรงแล้วทั้งสองก็เอาไซไปใสอีกแต่ททนี้ทานเศรษฐีผู้มักได้ก็ขอใสน้ำหนึ่งหางรวมเป็นสองหางใสลงในไซนั้นเมื่อเร้าต่อมาทั้งสองก็ลุกแต่เด็กคือเมื่อก่อนไปยามไซอยู่เงากกไหบอนเก่านั้นโดยท่านเศรษฐีเป็นผู้ยามคืเอเก่าท่านเห็นเงินในไซสี่หางหมายว่าไซสองได้เติมอีกสองเป็นสี่หางอืมได้เติมอีกสอง ดังนั้นเมื่อเศร้าต่อมาทานเศรษฐีกิติจึงได้เป็นเจ้าภาพเลี่ยงชายหนุม่มแขกคนนั้นเป็นเจ้าภาพเลี่ยงเข้าเลี่ยงน้าวัชนซืกเมื่อขับเข้าล่วงไปชายหนุ่มก,ก็กล่าวลาทานเศรษฐีว่าถึงเวลาแล้วที่ขน้อยจะต้องสืบต่อเลิ่นทางมันยังอยู่ไกลข้าน้อย ส่วนท่านผู้เพียขี่ตักมักได้ก็โลภมากโลภาในจึงสักส่วนอ้วนอ่อยให้าหนุ่มสืบต่อตสืบต่อตพักเส้าอยู่เหนอนของตนอีกจักหนึ่งคืนพร้อมนี้ก็ยกย่องสมเชยความวิเศษวิสสข,ของาหนุ่มย่างเต็มซบเต็มปากเว้านั่นเว้านี่สุดท้ายก็แสดงจุดประสงค์อยากใส่ๆอีกคืนหนึ่งเป็นคืนสุดท้ายเศร้าเมื่อใหม่จึงค่อยสืบต่อตเดินทาง เออกะอีฟาวกับฝาวเตาว่าอียังเนาะโอ้ยอยู่อีก่นจากคืนส่องคืนเจ้านี่กรสร้างเป็นคนดีมีเครื่องวิเศษเอาแทเอาว่าว่า,าแล้วก็ใส่ตืมอีกคนน้าวแล้วจงเคยเมื่อนะเอาเท่อสุดท้ายาสักว่าฉันได้แสดงถึงความอยากใส่ใ,ใสอีกไอ้ไซนมแขกแปลกหน้านั้นก็ะขีนบ่ได้จะจึงตกลงอ่ะแล้วเอาไซไปใส่คืนนั่นคือกัน พร้อมทั้งสัญญาว่ามืออื่นเศร้าจะออกเดินทางแน่นอนเออคันวานี่นั่นก็ได้ตัวนิทานเอาไปใส่ละวมืออื่นเศร้านี่ไปย้ำแล้วเขาหน่อยกลับแต่เศร้าเลยนะอะไปใส่ก็ได้ใส่คือคืนพันว่าแล้วแล้วเขาหน่อยสิกั๊แต่เศร้าได้มืออื่นนี่โบยู่อีกไดยว่าจะได้หอดคืนที่สองที่สามมาแล้วพอกินแรงแล้วก็บด๊กพอปานเก่านี่และทานเษฐีก็ให้คนใส่แตงบอลน,นอนพิเศษแล้วเว้ย ให้ไยนมเลยตนเองเพื่อนอนน้ำกันเป็นคืนอํำลาท่านเพียได้แนะนำให้คนใส่เอาใจใส่พิเศษคอยครับไส่สสนะซซวซาซน้าไ้นมจนกว่าท่านเศรษฐีกลับมา,าท่านเพียได้แนะนำให้คนใส่เอาใจใส่พิเศษคอยรับใส่ไ้นมมันจนกว่าเศรษฐีจะกลับมาจากการยำไส้ว่าสันสัอวอให้พวกเจ้าเบิงเหล่าเธอทนนี้คอยอิปยำไ่บุ้เดียวเบิงเหล่า เป็นพิเศษแนวโยแนวกินยาขาดตกบกพ่องได้พวกเราหนักว้าสัสการไปไซไซท่านี้เศรษฐีเป็นผู้ไ่ผู้เดียวแล้วก็จํานวนเงินที่ลงไปในไซนั้นก็เป็นจนํานวนหลายจนเครื่องไซน้อยคนแล้วเออคนเ็ดเองผู้เดียวคนนี้ว,วันนี้นะเพื่อมืออื่นเศร้าจะได้เงินเต็มไซพอดีจากนั้นก็กลับมานอนผักผ่อนพรมกับไซหนุ่มพร้อมกับความฝันหวานอยู่กับความหังมีโดยว่าออกเถอเทแฮงอย่างมัด ตลอดคืนนั่นทันเพียบได้นอนจักหน่อยหนึ่งปอยให้าไซนุ่มนอนโกนอยู่สอดสอดขากรกากอยู่ทางข้างตนแต่ผู้เดียวหนวกหูเสียงโกนกับปะน,นั่นคือนํำเงินอยู่ไซกับปะน,นั่น่าสิได้ลายอ,อบยอมรับเศษฐีก็ดีเพียก็ได้เพราไกลขันก๊กเธอที่หนึ่งเพียกเษฐีก็ลุกไปปุ๊บค้นหับไสให้ลุกขึ้นนึ่งเข้าแตงอยู่ขวากินแล้วเพื่อเกี่ยมให้แก้ทะการเดินทางของไหนุ่ม ผู้วิเศษพร้อมกับให้เฝ้ายามเบิองใา่นมแขกคนนั้นนำวาแล้วเราก็ออกเงินไปยามใส่เออไก่ขั้นแล้ในลกนูกแม่โซแต่งเข้าแต่งผ้าให้สา่นมท่าน,นกินเนอะเบิงมันเดยซ้อมเบิงว่ามันยีลูกจกมงกินจังไลยลูกย้มเด้เอเฮอียไปเวียก,ก่อนว่าสันสาบได้บอกว่าไปยามส <L un ters> ไสเมื่อไปถึงเงาให้ไ่บอลใสวิเศษนั้นก็เกิดเรื่องบักไ่แล้วบเห็นใสบันี้โอ๊ต ่านเศษที่ตกใจทั้งห่อนใจทั้งอยากห้องอยากให้แล้วบ่นี้ซอกใต้ซอกเนื้ออ้อมไปเวียนมาตามบริเวณเงาไ้นั่นก็บ่เห็นหองหอยจนว่าแจง้งโคโลขึ้นไปขึ้นมาย่านว่าไซนมแก่พวกนั้นมายามไซคนโตจึงฟ้าวกลับมาเฮือนอย่างไหวมันไปใส่แล้วใส่เี่นาอโอ้ยสุดนี่ใส่เงินคำาลายมันก็ว่าโบเห็นเนาะโอ้ยตายแล้วแจงแล้ววันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย,อย,อยอกลับบ้าน แล้วก็ถามคนไส้ว่าสู้สายนมคนนั้นอย่างนอนอยู่เหินบ่ฮะนะสาวไส้ก็บอกตามความจริงว่าอยังนอนอยู่บ่ทันตืน่นขึนได้ท่านเพียพิสูจน์บอลเขานอนด้วยตัวเองก็เห็นว่าสายนมคนนั้นยังนอนรับสบายอยู่จึงกำมาันาังเหงาตกศอกพร้อมทั้งขึ้นว่าโอ้เสร็จแล้วกูบาด้เหรอกเงินกูบบมีอย่างทอไดเนาะเงินกูบ่ออยังพอทอไดนะ ใส่ข้องเข้าก็เสียอีกแล้วกูเสียดแนวใดเนาะเข้าจึงชีเสือกูคิดลบไปลบมาก็ตัดสินใจไปปลูกทรายหน so? ุ่มว่ะเาลูกลูกลูกเท้าลูกลูกลูกไงลูกเน่ะลูกมหมทรายหนุ่มก็ลุกมองงงแงงขึ้นมาพร้อมทั้งสีหูสีตาถามเจทีว่าเอาแม่นอีสังเนาะขน่อยเนาะเกิดเรื่องใหญ่อีสังเนาะขน่อยเจทีก็ตอบไปว่าโอ้ยเลูกไงล่ะเว้ยใส่ข้องเจ้าเสียแล้วลูกเอ้ยเท้าเว้ยเสียแล้ว ว่าวสันนี้นายหนุ่มก็ตอบว่าโมเมนต์ทางเพียก็ยั่งยืน่าว่าเสียอลี่ฮะแล้วสายหนุ่มเอยเสียอิีิลูกเออชายหนุ่มก็ก้าวตอไปว่าโอ้ยทานเศรษฐีหูดีทุกอย่างเลยวะสิ่งนั้นกลับขึ้นเกิดจึงว่าไปว่าทานเศรษฐีหูดีทุกอย่างเลยวะสิ่งนั้นนั้นมีความสําคัญสําหรับขน้อยได้ แนวใดบ่าวาทานจะให้เงินค้ำกำแก้วซำใดเพื่อมาเปลี่ยนเอาไส่ของไข่นี่นะขขาน้อยก็บ่เปลี่ยนได้แล้วทานกลับมาขี่ซอตอเลแบบนี้มันสิเป็นบ่ท่ทานก็หังนีเป็นดีอยู่แล้วบ่ควรนี้แบบเชื่อมเสียเกียรติของตนแล้วนี่นะว่าซะนะไอ้นี่โห้ไ้ให้บอกใหญ่แล้วไอคุณเพียจนปัญญาที่จะอธิบายให้สายนุ่มเข้าใจจึงตอบลง จึงตะมอบหลงนบชายหนุ่มซะแล้วแล้วลก็ปิ้นหน้าไปนบพระพุทธโูปที่ตั้งอยู่เทิงแทนบูซาเทิงหัวนอนแล้วก็สาบานตัวโต,วตวหน้าชายหนุม่มว่าโอ้ยคอยข้อแล้วข้อสาบานโตหน้าเจ้าโตหน้าพระพุทธโูปนี่นะ้าผู้คาขี้โซตโตแล่เลีเ่ยมซอโกงเอาข้องลูกล้านนี่ก็ห้อยผู้คามีันเป็นไปในเวลานี้หรือในบูซานี่ ทั้งภาวนาทั้งเสียดายเงินที่เสียไปว่าชุดแล้กก็ก้มขับลงสามเถ้อวับวับแล้วเมื่อไสหนุ่มเห็นเนีนั้นก็เปลี่ยนท่าทีได้บาดนี้แล้วจึงกล่าวต่อไปว่าโอ้ยใส่ของขนอยเสียแท้ๆตายแล้วบาดนี้ตายแล้วความบังในชีวิตของขนอยนี่ก็นักอยู่บนนี้เองแล้วแล้วทานชีอ็นแนวไรขนอยเอ้ยทานเพียก็ตอบไปว่าเออก็แล้วแต่ลูกขั้นล้เนาะไสหนุ่มเอ้ยจะเอ็ดแนวเลิกก็เอ็ดแล้วว่ะ ชายนุ่งก็ตอบไปว่าลูกก็จนปัญญาแท้เงินพอ่อเงินพ่อก็เสียใส่ลูกก็บ่เห็นลูกจะกลับเมื่อหอดบ้านหอดซองได้แนวไรทานเพียก,ก็ตอบไปว่าเออบ่อยากหรอกลูกเอ้ยพ่อยังเรื่องเงินอีกน้อยหนึ่งพ่อจะเอาให้ลูกเป็นค่าเดินทางกลับบ้านกลับซองส่วนพ่ออยู่กับบอลโบมีก็พ่อีิซอกกินได้ดอกนอนว่าพ่อยังมีดินให้ดินน่ะ และเงินที่ชาวบ้านติดนี่จำนวนหนึ่งอยู่ว่าแล้วไหนุ่มก็เกี่ยมเข้าของเงินทองปั้นเข้าเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางมาเดินทางห่างไกลจากบ้านพอประมาณเมื่อยน้อยหนึ่งนี่แหละไหนุ่มก็ได้พบกับเพื่อนของตนที่เป็นคนบ้านเดียวกันกับเพียขีทีนั่นอพร้อมกับไสวิเศษและกับเงินหางอยเกเคิงใส่นั่นทั้งสองก็พร้อมพากันหัวขึ้น ย้อนได้เอาชนะเพียขีคิทีคนนั้น <c oughs> โอ้ยส้มนำนาเลยเชียวเวยคันตโตบบมาลินแผ่นลินกดอุบายนี่เฮาก็บบได้เปรียบคงเพียขีคิทีนี่แท้โอ้ยเงินคำเพิ่นมาอยู่นำเฮาพี่ไอวหเหากับจังสันแด้วดินแผ่นนะเว้ยคันตโตบบมาดักเก่าตอนกลางคืนนั่นกันเอ้ยเสียไปได้ได้ห็นด้วยดีแล้วดีแล้วว้าสันซสายหนุ่มเจ้าของไซก็ได้เบาอีวาโตคงสมใจแล้วตีบ้บ้านนี่ สามารถกินหัวตาเพียกขีทีขีซอบ้านของโตนี่ได้เนี่ยชานุมไทยบ้านอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ของชายวิเศษก็แห้งหัวดังขึ้นแล้วว่าว่าเอ้ยเฮาดีใจหลายเลยที่มีตัวมาช่วยแก้แค้นตาเพียกขีทีขีซออย่างส้มเจอพอเมอเห่เฮาพ่นหูเรื่องนี้ก็คงตายตาหลับแล้วบ้านเนี่ย าะมันเห็ุในครอบครัวเหาเป็นบ้านแตกสลกขคาดย้อนความโลภามากได้ข้องมันนี่นะข่าวไซสเสียตลอดเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็ค่อยๆดังขึ้นซาไปหอดปราสาลรสะดรนไพภผก็ย,ยกมือสาธุสมน้ำนาสมน้ำนาตาเพียกีที <c oughs> อันนั้นแหละเหตุในมูเขียดแค้นในในมูเขียดขมอมฝาดเออเหตุบอดีน้ำเพิ่นแน่นอนมันก็มีผู้มาพิปองให้เหตุบอดีน้ำคือเกาและเป็นว่า จ็ดสั้นจงมันทาความดีไว้ไปบุญยกกระําสร้างผู้ที่ทำส่วไว้ไปสิย่องกระส่างมันสร้างความดีตกน้ำโบลตกไฟโบไม่ผมมพี่น้องเขาเนาะ,ะจงพอมพากนรักษาคนงามความดีสวยเหลือซึ่งกันและกันจนสุดความสามารถของเขาเท่าที่จะสวยได้จะสูยเห็นแก่ตัวะจะสว้เอาของเพื่อนมาเป็นของตัวแบบบชอชทำคนมองว่าจับเสือมือเป่านี่บ่เอาเนีย่ยนั่นเนาะมหลายันก็ เห็ดไปเห็ดมาแล้วก็ลมจมเสียหายเป็นนี่เป็นชินไปก็มีเป็นซะ